สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหวานและมารีดีไซน์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะหวานอยู่ที่หมู่บ้านแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดค่ะ บ้านเดี่ยว 3 ชั้นหลังใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ อย่าเรียกว่าบ้านเดี่ยวเลยค่ะ ต้องเรียกว่าคฤหาสน์นะคะ ที่นี่ราคาเริ่มต้นนะคะ ไม่ใช่เบาๆเลยค่ะ ราคาเริ่มต้น 36 ล้านนะคะทุกคน ที่พามาดูบ้านหลังนี้ก็คือผ้าม่านสวยๆนั่นเองเนาะ เราไม่ได้มารีวิวบ้านนะคะ เรามารีวิวผ้าม่าน <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นลูกค้าที่เคยทำกับหวานมาแล้วหลังที่2นะคะ หลังนี้ หลังแรกเนี่ยต้องบอกว่าเคยทำเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ให้นะคะ แต่ว่าทำไมถึงมาเป็นหลังนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในและเข้าไปคุยกับเจ้าของบ้านกันค่ะ ไปเลย
โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้ำหวานโอ้โหมาบุกบ้านแต่เช้า
สวัสดีค่ะ บุกบ้านนะคะ คนนี้คือเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็เป็นน้องสาวของหวานนั่นเอ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ง <laughs> จากที่เคยเป็นลูกค้ามาก่อน แล้วก็มาเป็นเหมือนน้องสาวเลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่สาวคนเก่ง
หลังที่แล้วก็คือทำเป็นทาวน์เฮาส์บ้านทาวน์เฮาส์
แน่ ใช่
แบบประสบความสำเร็จเร็วมากๆค่ะทุกคนคือปีกว่า 2 ปีได้บ้าน
เราต้องสำเร็จไปด้วยกันนะคะ
นี่เอส
เพราะว่าพี่เขาบ้านมั่นปังมากลูกค้าแบบเยอะมาก
ใช่ปังมาก
ขอคิวยากมากพี่น้ำหวาน
<laughs> อันนี้สำคัญสุดใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ก็เดี๋ยวนะก่อนที่เราจะไปรีวิวผ้าม่าน
ค่ะ
ถามก่อนเลยดีกว่าว่าทำไมถึงประสบความสำเร็จเร็วขนาดนี้
อื
นี
ม่ ทำไมถึงประสบความสำเร็จเร็วเหรอคะลงมือทำค่ะอย่างเดียวเลยโฟกัสแล้วก็ลงมือทำใช่มันทำให้เราเติบโตได้เร็ว
ลง ได้ ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นคือเป็นลูกค้าผ้าม่านพี่เนาะแล้วพี่ก็เป็นลูกค้าครีม
อ่า ใช่ค่ะ
เป็นลูกค้าครีมนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าน้องหมิวอ่ะจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแม่ทีมรายใหญ่ของแบรนด์โรสโกนะคะ และซึ่งตอนนี้จากที่เราเป็นลูกค้ามาก่อนนะคะ
แล้วก็มาเป็น partner กันแล้วเรียบร้อยนะคะปังปุริเย่ทั้งหมดเลย
เนาะ ปังมากนะคะ น้องประสบความสำเร็จเร็วมากๆ เราเลยมาแสดงความยินดีมาทำผ้าม่านให
ขอ้บคุณมากๆเลยค่ะ
นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราพารีวิวผ้าม่านกันเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะเริ่มจากห้องนี้เลย โอเค
เป็นภูมิใจนำเสนอมากตรงนี้
นำเสนอเนาะห้อง่นี้จริงๆเป็นรางมอเตอร์นะคะ
ใช
แต่ที่เราไม่สามารถกดให้ดูได้ เพราะว่ารีโมท <laughs> หารีโมทไม่เจอนะคะ
ลืม <laughs> ลืมรีโมท
เพราะว่าเพิ่งย้ายมาจากบ้านเก่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังหาไม่เจอชุดนี้เป็นม่านลอนนะคะ ม่านลอนแล้วก็มีมอเตอร์ด้วย แต่ว่าไม่สามารถกดได้เราเลยรวบทิ้งไว้สวยๆนะคะ เป็นชุดที่แบบอลังการมาก
สีเทาอบอุ่น
สีแบบเทาอ่อนเนาะแบบดูเข้ากับแบบธีมบ้านมากๆ
ใช่
อันนี้สวยมาก ฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ไหมคือแบบช่อบมาอันนี้ก็เปลี่ยน
นี มุมกินข้าว
ใช่ชอบไหมคะมุมนี้
ชอบมากค่ะมันเย็นอ่ะมันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็แบบ
มันดู โล่งใช่ไหม
ให้ feeling แบบ homey มากๆเหมือนแบบอยู่บ้านตลอดเวลาอะไรเงี้ยเหมือนได้ luxury เหมือนมาเที่ยวแต่ก็ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยเอออะไรอย่างงี้แล้วก็ชอบความแบบ
ได้อยู่บ้าน
มันนุ่มผ้าแบบหรูอะค่ะเรียบหรูแล้วทิ้งตัวสวย
นุ่ม เรียบหรูมากใช่
ใช่
จะบอกว่าผ้าตัวเนี้ยอยู่ในราคาโปรโมชั่นที่จัดเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดอะไรต่างๆที่หลังเล็กนะคะคือแบบตัวนี้คืออยู่ในโปรนะแต่
อืม นั่นไง
พอมาใส่แล้วเป็นไงคะ
แกรน
หรูมากใช่บอกเลยว่าผ้าตัวนี้ติดบ้านไม่ว่าจะไซส์ไหนแบบไหนนะคะหรูมาก
ยิ่งกว่า <laughs> เข้ากันหมดเลย
ใช่ที่นี่หลังละ36 ล้านก็ติดผ้าตัวนี้นะคะครั้งที่แล้วบ้านหลังละ60
ใช่
ล้านนะคะที่สระบุรีก็ติดผ้าตัวนี้
อ่าดูดีหมดเลย
ต้องบอกว่าใช่ดูดีมากผ้าโปร่งอันนี้ก็สวยมากนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราแอบเปลี่ยนผ้าโปร่งเขาเล็กน้อย
<laughs> ตอนแรกเราเลือกสีเทาแต่ว่าพี่น้ำหวานก็ปรับให้แบบเข้ากับบ้านยิ่งกว่าเดิม
สีเทานะคะ ใช่ก็เลยแอบแบบสีขาวลายนี้ไหม
ดีกว่า <laughs> ได้มาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันค่ะ
ไปดูห้องอื่นกันค่ะนี่ก็ขึ้นมาก็เป็นมูลี่แบบนี้นะคะตรงบันไดซึ่งบันไดทุกชั้นเราก็ติดเป็นมูลี่หมดเลยใช่ค่ะอันนี้นี่ค่ะเวลาใช้งานมูลี่นะคะก็ดึงตรงๆแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาอยากดึงขึ้นก็แค่สลับสายเฉยๆค่ะ
มูลีหมดเลย ค่ะ ว้าวแสงก็เข้ามาได้
นี่ คือมันเป็นใช่มันเป็นระบบโซ่วนนะคะพอเป็นระบบโซ่วนปุ๊บเนี่ยมันดึงขึ้นดึงลงได้แบบง่ายมากสะดวกมากค่ะก็แม่บ้านกำลังทำการบ้านอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ดูสดๆเลยค่ะ
เห็นแล้วแบบว่า
นี่
ห้องแต่งตัวในฝันมาก
ว้าว ใช่ไปดูมูลี่
เราเพิ่งติดมูลี่ในห้องน้ำ
ใช่ห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ
นี่เลยมูลี่สวยมากนะคะ
<laughs> น้องวินหลบหลังเลย
กำ ลังทำความสะอาดอยู่เลยเชิญต่อค่ะ
อ่ะเชิญทำก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูใหม่ตอนที่เสร็จแล้วเนาะ
คือห้องแต่งตัวแบบโอ้
ถูกใจมากค่ะพี่น้ำหวานมันกว้างขึ้นเยอะ
สวยมากแล้วคือจะบอกว่าครั้งที่แล้วก็คือทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะรอบนึงแล้วก็นี่เลย
หรือทำใหม่ค่ะให้
นี่ค่ะที่สำคัญคือห้องนี้เลยนะคะครั้งที่แล้วหวานเคยแอบรีวิวไปนิดหน่อย
ค่ะ
พี่แอบรีวิวไปนิดนึงว่าแบบอุ้ยห้องนี้มืดมากเลยอะไรอย่างนี้
ใช่แสงไม่เข้าไม่รู้กลางวันกลางคืน
คือมันเป็นผ้าซิลิโคนค่ะนี่ข้อเสียอ่ะเราให้ดูข้อเสียก่อนไหม
อ่าข้อเสียก่อนเลย
ข้อเสียคือผ้าซิลิโคน
เป็นแม่ค้าที่จริงใจที่สุดแล้วนะคะร้านนี้
คือต้องบอกข้อเสียก่อนว่าผ้าซิลิโคนนะคะมันจะเนื้อหนามากพอเนื้อหนาปุ๊บความทิ้งตัวมันจะไม่ค่อยเข้าลอน
อืม อืม
นะคะเข้าลอนยากมากเพราะว่าด้วยความที่เขาแบบเนื้อค่อนข้างหนามากค่ะความเข้าลอนเอยความทิ้งตัวเอยมันจะช้ากว่าผ้าเนื้อนุ่มแบบเมื่อกี้เยอะมากนะคะนี่คือข้อเสียของผ้าซิลิโคน
อืม อืม อืม
ส่วนข้อดีของเขามีเยอะมากข้อดีนะคะก็คือเวลาปิดแล้วก็คือทึบแบบ 100%
100%เหมือนแบบเหมือนปิดไฟ
ใช่ เหมือนปิดไฟเลยกลางวันเป็นกลางคืนใช่ไหมคะนี่ต้องถามคนนอน
ใช่ ก็คือไม่รู้เวลาต้องหรี่ออกนิดนึงจะได้รู้ว่าเช้าแล้วเลย
จริงไหม ไม่รู้ว่าเช้า นี่คือข้อดีเนาะข้อดีต่อมาก็คือพวกนี้จะกันไรฝุ่นสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือเป็นยี่ห้อของ
อืม
VC นะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการไรฝุ่นการฝุ่นต่างๆ
อืม
ฝุ่นไม่เกาะนะคะ แล้วเนื้อเขาก็จะแบบว่าเนื้อจะค่อนข้างดีมากๆนะ ตัวนี้เห็นไหมคะ
อืม
เห็นเนื้อแบบ texture ต่างๆ ที่สำคัญสีละมุนมากเลย เข้ากับห้อง
สีเข้ากับห้องมาก
<laughs> เข้ากับห้องมากใช่ค่ะ
ก็คือ เลือกได้เข้าพอดีเลย
ใช่ค่ะ ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างอยากจะบอกว่าถ้าเป็นผ้าของ VC อะค่ะ มันจะมีรอยต่อแบบนี้เยอะนี่ค่ะเพราะเนื่องจากว่าผ้าเขาเป็นผ้าหน้าแคบค่ะ
อืม อืมอืม
พอหน้าแคบปุ๊บรอยต่อแบบเนี้ยก็จะค่อนข้างเยอะ
เพราะมันต้องต่อให้มันเข้ากับบ้านให้ได้
ใช่ค่ะเพราะว่า บานนี้ของเรา 5 เมตรกว่านะทุกคน
ก็ต้องต่อแบบ
ใช
หลาย่ผืน
ต้องต่อนะคะ นี่เลยค่ะ มันก็จะมีรอยต่อแบบนี้ แต่รอยต่อเราก็จะล้มตะเข็บมันก็จะเห็นแค่นิดเดียวแค่นี้ค่ะ
อืมมันก็ซ่อนอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ มันก็จะล้มตะเข็บไป
อืม
ส่วนแบบม่านเนี่ยคือหลายหลายคนบอกว่าอยากได้ม่านลอนเทปน้องหมิวไม่รู้แบบเลยใช่ไหมว่าแบบไหน่คือพี่แบบแล้วแต่พี่เลยจัดมา <laughs> เอานี่เลยจัดมาให้เป็นแบบข้างนอกเป็นลอนเทปนะคะ
อืม ใช แล้วแต่ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
ส่วนข้างในเป็นลอนโซ่
อืม อ๋อ
ทำไมไม่เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆอยากทำให้เหมือนกันมากเลย แต่ว่ามันทำไม่ได้
อืม
เพราะว่ากล่องบางรางของเราอะค่ะทำมาความกว้างอะมันน้อยค่ะ
อืม อื
เราทำความกว้างมาแค่
ม
20 เซนมันเลยสลับแบบได้แค่สลับแบบแบบนี้ เราจะทำลอนรางเทปทั้งสองอันอะมันไม่ได้
อืม ดูไม่ออกเลยอ่ะเหมือนกันใช่
ดูไม่ออกเลยใช่ไหม <laughs> แต่ความละมุนมันจะดูต่างกันนิดนึงเห็นไหมคะ อันนี้จะแบบละมุนมากลอนเขาจะใหญ่มาก
อืม
ส่วนนี้อันนี้ลอนโซ่มันก็จะแบบว่ามีความเล็กลงนิดนึง
อ่า อ๋อ
ใช่ค่ะ ส่วนสำหรับใครที่อยากได้ลอนเทปแบบนี้ และอยากทำกล่องนะคะ
อืม
บอกไว้เลยว่ากล่องต้อง 25 เซนค่ะ
25 เซนนะคะทุกคน
ใช่ค่ะผ้าโปร่งก็ VC เหมือนกัน อันนี้เป็นผ้าหน้ากว้างก็ไม่มีรอยต่อเหมือนกัน
ค่ะสวยงาม
เราไปห้องอื่นกันค่ะ
ไปค่ะ
ที่นี่คือแบบว่ามีเยอะห้องมากๆ โดยปกติแล้วเจ้าของบ้านต้องขึ้นลิฟต์
อ่าใช่วันนี้เราเดินพอทุกคนดูมูลี่
วันนี้เราเดินนะคะนอนสองห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าม่านเราก็ใช้ตัวเก่า อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนม่านเนาะ อันนี้เราใช้ตัวเก่าก็จะเป็นลอนโซ่ทั้งทึบแล้วก็โปร่งค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
อืม
เราใช้เป็นตัวเดิมทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนผ้าก็ยังคงเป็นผ้า VC แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นผ้าหลังซิลิโคนเหมือนกันค่ะ เนี่ยความเป็นแบบความลอนแตกของเขาก็ยังมีลอนแตกอยู่บ้างนิดหน่อยใช่ค่ะ
อืม นิดหน่อย
แต่ว่าพอยิ่งเราใช้นานๆไปผ้ามันยิ่งนิ่มอะค่ะ มันก็จะยิ่งทิ้งตัวใช่
ก็ทิ้งตัว อ่า
ชอบห้องนี้เนาะ
ชอบเข้ากัน
ชอบผ้า ชอบผ้าห้องนี้
<laughs> เข้ากับหัวเตียงก็หัวเตียงก็เป็นผ้าเดียวกัน
ใช่ อ๋อ
ใช่
ใช่จริงด้วย โอ้จำไม่ได้แล้วนะว่าสั่งผ้าไปทำหัวเตียงอะลืมไปเลย
<laughs> ใช่ค่ะก็อยากได้หัวเตียงกับผ้าม่านเดียวกันก็สั่งพี่น้ำหวานได้เลย
เปลี่ยนมูดแบบสวยมาก
โรสโก ทุกคนขออนุญาต tie-in นะคะ
มีทุกมุมค่ะ เมื่อกี้ลืมชี้ให้ดู
มีทุกมุม เก็บไว้ทุกที่ค่ะ
ลืมชี้ให้ดูห้องนอนหนึ่งนะคะ จริงๆมีทุกมุมเลยใช่
เอาอยู่ทุกมุมเลย
เราไปชั้น3กันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ห้องทำงานนะคะ ทุกคนเดินมาตากล้องบอกว่าหอบมากๆเลย
ชั้นสาม
ห้องทำงานก็จริงๆเราก็ยังใช้เป็นมูลี่เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ให้เข้ากับอารมณ์บ้านทั้งหมดเลย
อารมณ์ใช่ค่ะ แต่ว่าห้องนี้ก็เปลี่ยนเฟิร์มเหมือนกันนะคะทุกคนเปลี่ยนไปหมดเลย
เปลี่ยนอะไรหมดเลย
สวยมากนะคะที่นี่คือบอกเลยว่าบิวออกมาแล้วแบบสวยมากแล้วก็
ขอบคุณค่ะพี่น้ำหวาน
เข้ากับมูลี่นะคะที่มีอยู่นะคะ ก็สวยมากๆเลย เราไปห้องไหนต่อดี
ไปห้องพระกันเลย
โอเคค่ะห้องนี้ขลังมากๆห้องนี้ขลังมากๆนะคะ
ไปค่ะ ใช่ห้องนี้ขลังใช่ค่ะ
ทุกคนห้องนี้คือคิดร้อยได้ร้อยคิดล้านได้ล้านนะคะหมายถึงร้อยล้านนะคะพันล้านนะคะสาธุ
ใช่ค่ะ โห ใช
ห้องนี้ห้องพ่ระซึ่งจริงๆมูลี่อันนี้เราก็ทำไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ค่ะ
ก็จะเป็นมูลี่ ตอนนู้นเลยค่ะ
เราเลือกไว้ตั้งแต่แรกก็ยังคงเป็นมูลี่เหมือนเดิมนะคะ
เลือกใช้สีนี้เพราะว่าให้มันเข้ากับแบบ
เข้ากับ สีแบบทองโดยรวมค่ะ
สีทองใช่ ค่ะ สวยมาก
ฝั่งมูลี่ต้องปรับด้านนี้นะคะ เพราะว่าแสงแดดมันจะไม่เข้าห้องค่ะ เนี่ยถ้าปรับด้านนี้ปุ๊บแสงแดดมันจะเข้าห้อง
อ๋อ เข้าโอเคเราได้ความรู้แล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่ต้องเปลี่ยน <laughs> ความรู้แล้วห่นึ่งนะคะ
นี
อันนี้ก็คือเนี่ยเห็นไหมคะแสงมันก็จะอยู่แค่ตรงอย่างนี้
อ่า
ความร้อนก็จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ถ้าเราไม่อยากให้ความร้อนเข้าเลยเราก็ต้องปรับอย่างนี้ไปเลย
อ๋อ
ปรับนี้ไปเลยแต่ว่าเราก็ไม่ต้องถึงขนาดนี้หรอกเราก็เอาแค่แบบให้แสงมันเข้าแบบนี้
โอเคได้
เมื่อกี้เราผ่านโถงมา ซึ่งจุดที่สวยงามที่สุดเราก็ต้องเอาไว้ท้ายสุดใช่ไหม
อ่า ไปกันเลยค่ะทุกคน
<laughs> ไปเลยค่ะ
แล้วก็นี่เลยค่ะ
มาตรงนี้เลยค่ะ มุมนี้นะคะคือ
ภูมิใจนำเสนอ
ใช่สวยมากนะคะ คือตอนแรกตรงนี้เรามีมูลี่
ใช่
และเราก็เปลี่ยนมูลี่
เปลี่ยน
<laughs> เราเปลี่ยนมูลี่ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็แต่หมิวคิดถูกแล้วนะที่แบบ
อ๋อ ที่เปลี่ยนเพราะว่ามันใช้งานแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมูลี่หมิวความรู้สึกหมิวคืออยู่ตรงหน้าต่างอ่ะมันดีเพราะว่ามันไม่ค่อยได้หมุนบ่อย
ใช่ ไม่ค่อยได้เปิด
แต่อันเนี้ยคือเขาเราก็อยากจะชมวิวอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแต่ความชอบ
ชมวิวรับแสงละมุนจริงๆมุมแบบนี้ถ่ายรูปคือสวยมากใช่ค่ะสวยมาก
อืม สวยมาก อือหือเพิ่งรู้สึกว่าบ้านสวยขนาดนี้
อันนี้ก็เป็น ผ้าม่านเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนสไตล์เป็นม่านเขาเรียกอะไรม่านลอนรางโซ่กับม่านลอนรางเทปผสมกันอีกแล้วค่ะทุกคนแล้วผ้านะคะ ก็เป็นผ้าตัวเดียวกันกับชั้นล่าง
ใช่ทั้งหลังเลยคุมธีมเพราะตอนทาวน์โฮมเราเลือกแต่ละห้องนี้คนละแบบ
ทั้งหลัง
<laughs> ก็ให้คนละอารมณ์แต่พอทั้งหลังแบบเหมือนกันมันก็แบบว่าเออละมุนอ่า
<laughs> ใช่ อีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็ดูสวยงามเข้ากับบ้านมากๆเลย
ก็ต้องขอบคุณพี่น้ำหวานนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ที่เนรมิตบ้านเราคือต้องบอกว่า built-in 1 ปีเต็มเลยทุกคนทั้งแก้แบบทั้งอะไรต่างๆใช่จริงๆมันไม่น่าจะนานขนาดนี้แต่ก็พอเราเสร็จแล้วได้บ้านที่สวยขนาดนี้ก็คือแบบชื่นใจเลยคุ้มค่าการรอคอยนะคะ
ทุกอย่างเลย มากๆเนาะแบบพอแบบบ้านเสร็จแล้วแบบอุ้ยเข้ามาวันนี้คือแบบตะลึงมากแบบสวยมากอะทุกคนคือเคยมาเห็นตอนเละๆเนาะ
ค่ะ ตอนที่กำลังก่อสร้างอยู่
ใช่ มาเห็นตอนแบบ built-in คือแบบมันเละอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาวันนี้คือแบบโอ้ตะลึงมากสวยมาก
ใช่
สวยเหมือนเจ้าของบ้านนะคะ
ขอบคุณนะคะ
และใครนะคะที่สนใจผ้าม่านก็ติดต่อมารีดีไซน์เนาะ ใครที่สนใจโรสโกก็ติดต่อหวานได้เช่นกัน
ใช่ ได้ทุกสิ่งอย่างค่ะ เราจะสวยและรวยไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนะคะ
คืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ความเฮงก็คือติดม่านกับมารีดีไซน์เงินเข้ารัวมาก
รัวมากอะจริงนะอันนี้
จริงเพราะว่าหลังแรกตอนปีที่แล้วยังจำได้เลยทุกคน อันนี้เมาก่อนนอกเรื่อง ตอนนั้นน่ะหมิวเข้ากรุงเทพแรกๆทุกคน แล้วก็มาลุยทำโรสโกทำออนไลน์ครั้งแรก
โรสโก
แล้วก็ลาออกจากพยาบาลมา เสร็จปุ๊บก็มาคุยกับพี่น้ำหวาน เอ้ยไปเจอพี่น้ำหวานในเพจก็ให้เขามาติดม่านให้ใช่ไหมคะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวเขาพี่หนูมาจากร้อยเอ็ดนะคะ หนูไม่มีญาติที่ไหนเลย หนูฝากเนื้อฝากตัวเป็นน้องสาวพี่ด้วยนะคะ แล้วพี่เขาก็แบบว่ารับเราเป็นน้องสาวตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่
แล้วก็เสกเนรมิตบ้านให้เราแบบน่าอยู่ตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็รวยเฮงเฮง
รวย
สำเร็จรวดเร็วมากจนได้บ้าน 36 ล้านวันนี้ที่พาทุกคนมาทัวร์
ใช
บ้านจริง่นะคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่บ้านตัวอย่างนะคะทุกคนโอ้
เออใช่อย่างบ้านจริงบ้านจริงบ้านจริง โอเค
ไม่ใช่บ้านตัวอย่างนะคะอันนี้คือบ้านจริงและที่สำคัญคือทำมา2รอบจริงๆม่านก็ติดมา2รอบแล้วถ้าอยากดูรูปเดี๋ยวย้อนลงให้ดูได้เนาะแล้วเราก็เคยรีวิวไปแล้วรอบนึงที่ลงช่อง YouTube หมิวใช่ไหม
นะคะ ค่ะ ได้ ค่ะ มิวมิวไดอารี่ใช่ใช่ค่ะ
เราลงไปแล้วนะคะทุกคนอันนี้คือไม่ใช่บ้านตัวอย่างนี่คือบ้านของน้องหมิวจริงๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าจริงไม่จริงมาเป็นตัวแทนน้ำหวานนะคะเดี๋ยวพามา
เอ๊ ได้บ้านไม่พอได้แบบปังไปด้วยนะคะ
นะ สุดเลยนะวันนี้ก็น้องหมิวอยากฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็อยากฝากทุกคนนะคะที่กำลังมีบ้านใหม่นะคะ แล้วก็ต้องการมืออาชีพนะคะ ที่จะดูแลบ้านให้สมกันที่เราแบบเหนื่อยมาสร้างมาหาด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วอยากได้ผ้าม่านดีๆ ต้องมืออาชีพแบบพี่น้ำหวานเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
confirm นะคะ
ใช่
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะมารีดีไซน์ของเรามีช่อง YouTube ด้วยอย่าลืมไปกดติดตามใช่กดติดตามกด
ว้าว
Subscribe ไว้นะคะหวานก็จะมีรีวิวลงแบบนี้เลยสวยๆมีโปรโมชั่นมีความรู้ดีๆลงให้ตลอดเลยนะคะส่วนใครที่สนใจเรื่องของโปรโมชั่นหรือว่าประเมินราคาก็ทักมาได้ที่เพจด้านล่างนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย